ประกาศนะครับของโรงพยาบาลกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้นะครับมีการนะครับปิดให้บริการนะครับในส่วนของบางส่วนนะครับเอาเริ่มจากโรงพยาบาลศรีกันของกองทัพอากาศทหารอากาศศรีกันก่อนเลยนะฮะอืม
ใช่ค่ะ ก็ขอปิดให้บริการนะคะ ที่กองเวชศาสตร์ฟื้นฟูชั้น สี่ ค่ะเนื่องจากย้ายสถานที่ให้บริการนะคะ
อืม
ในห่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเมษายนค่ะ
อ่าสัปดาห์หน้านะฮะอ่าแล้วจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่ครับ
สัปดาห์หน้านะคะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมค่ะวันแรงงานนั่นเองนะคะ
อืม
ก็คือห้องตรวจเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยย้ายไปที่ชั้น
อืม
แปดค่ะ
อืม
แผนกกายภาพบำบัดก็ย้ายไปที่ชั้น แปดนะคะรวมถึงห้องฝึกพูดด้วย
ครับ อืม
ส่วนแผนกกิจกรรมบำบัดเนี่ยย้ายไปที่ชั้น หก นั่นเองค่ะ
อืม
ส่วนห้องตรวจการได้ยินนะคะ ก็คืองดให้บริการนั่นเองค่ะ
ครับผมขอเน้นย้ำนะฮะเฉพาะกองเวชศาสตร์ฟื้นฟูชั้นสี่เท่านั้นนะฮะที่มีการงดเรื่องของการให้บริการในช่วงวันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายนจะเปิดอีกทีก็คือ หนึ่ง พฤษภาคมก็ขออภัยในความไม่สะดวกครับท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลทหารอากาศศรีกันก็โทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หก แปด แปด นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หก แปด แปด นะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงนะฮะก็เป็นที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับกรมแพทย์ทหารอากาศอ้าวมีการประกาศเหมือนกันนะฮะอืม
ค่ะสำหรับห้องตรวจนะคะ สูตินรีกรรม แล้วก็ห้องตรวจพิเศษสูตินรีกรรมค่ะ เขาก็งดให้บริการนะคะ
อืม
ตรวจโรคผู้ป่วยนอกแล้วก็ในนะคะ ในเวลา งดตรวจโรคนะคะ ผู้ป่วยนอกในเวลาราชการค่ะ ยกเว้นในกรณีฉุกเฉินค่ะ
อืมอืมอืม
ในห่วงตั้งแต่วันนี้เองค่ะ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ
ครับก็คือในเรื่องของฉุกเฉินเนี่ยยังให้บริการอยู่นะแต่ผู้ป่วยนอกเนี่ยตอนนี้งดบริการเนื่องจากว่าแพทย์เนี่ยมีติดภารกิจประชุมวิชาการนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับอ่านี่นี่คือแผนกสูตินารีนะครับและห้องตรวจพิเศษสูตินารีอ่า
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็มาเป็นในส่วนของห้องตรวจอายุรกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ห้องตรวจอายุรกรรมค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะก็ให้บริการตรวจโรคผู้ป่วยนอกในเวลาราชการ
อืมอืม
เฉพาะนะคะ ผู้ป่วยที่นัด
อ่า
แล้วก็ผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ
อ้าวนะครับผู้ป่วยนัดยังมาได้นะครับนะสองวันนะฮะคือพฤหัสกับศุกร์ยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็งดรับส่งปรึกษาในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับเนื่องจากคุณหมอนะติดประชุมราชวิทยาลัยนะครับอ่าก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลก็นะครับสามารถเช็คข้อมูลได้นะครับก่อนที่เดินทางมานะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับคุณหมออาจจะมีภารกิจสำคัญนะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับนะ